สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคนคลิปนี้ครูลิฟจะสอนทำข้าวบีรยานี่ขาแพะ ถ้าพร้อมแล้วไปลงมือทำได้เลยครับ ใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลางใส่น้ำมันเนย ใส่หอมแขก ผัดหอมแขกมาได้10 นาที ใส่ขิงบด กระเทียมบด ผัดขิงกับกระเทียมมาได้2 นาทีดูว่ากระเทียมเปลี่ยนเป็นสีเหลืองใส่มะเขือเทศผัด รากผักชี ผัด3 นาทีใส่บีรยานี่มาซาล่า ผัดคลุก ใส่โยเกิร์ต ผัด ใส่แพะ ปิดฝา ปิดฝามาได้3 นาที กลับด้านแพะ แล้วตักพริกแกงที่เราผัดไว้ มาโปะไปบน เนื้อแพะปิดฝา3 นาที กลับด้าน กลับด้านแล้วตักพวกพริกแกง มาราดไปบนเนื้อแพะนะครับ ปิดฝา3 นาทีกลับด้าน ตักพวกพริกแกง มาราดไปบนเนื้อแพะนะครับ ปิดฝา ปิดฝามาได้3 นาทีตอนนี้สีของเนื้อแพะเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะครับ เติมน้ำ ใส่เกลือแกงผงปรุงรสน้ำตาลปี๊บ คน เร่งไฟเป็นไฟกลางปิดฝา ประมาณ20 นาทีนะครับน้ำเดือด พอน้ำแกงเดือดเนี่ยเบาไฟใช้เป็นไฟอ่อนปิดฝาให้สนิทตุ๋นมาได้ครึ่งชั่วโมง กลับด้าน คอยกลับด้านทุกครึ่งชั่วโมงนะครับปิดฝา ใช้เวลาตุ๋นมา4 ชั่วโมงตอนนี้เนื้อแพะเปื่อยแล้วนะครับ ดูนะเนื้อเนี่ยหด จนกระดูกโผล่ออกมาเยอะ ใช้ได้แล้วนะครับปิดไฟได้เลย ชิมรสชาตินะให้เค็มนำหวานตามแล้วก็เข้มข้นนะครับทำน้ำจิ้มใส่น้ำส้มสายชูน้ำตาลทรายเกลือแกงชูรสคน พอดูว่าไม่มีอะไรนอนก้นแล้ว จุดไฟใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง คนต่อ พอดูว่าส่วนผสมทุกอย่างละลาย หยุดคนรอให้เดือด พอน้ำเดือด เบาไฟใช้ไฟอ่อน ปล่อยให้เดือดประมาณ 2 นาที ปิดไฟ รอให้คลายความร้อน แล้วเอาแช่เย็นไว้นะครับ ใส่พริกจินดาสีเขียว กระเทียมจีน ขิง ผักชี ใบสะระแหน่ น้ำเชื่อมที่เราทำไว้ อันนี้คือเย็นตัวลงแล้วนะครับ เอาไปบดรวมกัน เสร็จแล้วแช่เย็นไว้นะครับ สีจะได้สวยๆ แช่ช่องธรรมดา ผสมหญ้าฝรั่งกับนมอุ่น นมอุ่นเนี่ยอุ่นไปทางร้อนนะครับ คนนิดหน่อยก็วางทิ้งไว้ สัก 20 นาที ผสมสีผสมอาหารกับน้ำร้อน คน เรียบร้อย ครบ 20 นาที สีก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้ไฟกลาง ใส่น้ำ 10 นาที น้ำเดือด ใส่อบเชย ป่วยกั๊ก กานพลู ลูกกระวานเขียว พอน้ำเดือด ใส่ข้าวบาสมาติ ข้าวบาสมาติเนี่ย ซาวข้าว 2 ครั้งนะครับ จากนั้นแช่น้ำไว้ 20 นาที แล้วก็สะเด็ดน้ำ พอสะเด็ดน้ำแล้วก็เอามาใส่ ใส่น้ำมันเนย น้ำมะนาว เกลือแกง คน เวลาคนเนี่ย คนไปทางเดียวกันนะครับ เม็ดข้าวจะได้ไม่หัก คนบ้างหยุดบ้าง ผัดข้าวมา 13 นาที ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับ ข้าวนิ่มไม่เป็นไต ปิดไฟได้เลยครับ ตักข้าวไปสะเด็ดน้ำ ตอนที่คุณตักข้าวมาสะเด็ดน้ำ เครื่องเทศพวกป่วยกั๊ก กระวานเขียว กานพลู คุณหยิบออกได้นะครับ สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้ว ตักข้าวมาเรียงในถาด วันนี้ที่ครูลิฟสอนจะเป็นการทำข้าวบริยานี่อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ใส่สีหญ้าฝรั่งที่เราทำไว้ ลายนี่คุณจะแต่งแบบไหนก็ได้นะครับ ตามใจชอบได้เลย ใส่สีผสมอาหาร ตักน้ำแกงมาราด ราดน้ำแกงเนี่ย ได้สีสัน ได้รสชาติ และความมัน ราดพอดีพอดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องราดทั้งหมด ใส่หอมเจียว ใบสะระแหน่ ผักชี เอาแพะมาวาง เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีตักข้าวบิรยานี่นะครับ เราจะไม่คลุกข้าวนะครับ เราจะตัก เป็นส่วนๆไปเลย เวลาตักเนี่ยตักให้ได้ครบทุกสีแบบนี้ แล้วก็ ฉีกชิ้นแพะไป แพะเนี่ยเปื่อยหมดแล้วนะครับ วางชิ้นแพะบนข้าวแบบนี้นะครับ ให้ดูความเปื่อยของเนื้อแพะนะครับ ใช้ช้อนสะกิดก็หลุดแล้ว หอมกลิ่นเครื่องเทศ เนื้อแพะเนี่ยนุ่มละลายในปาก รสชาติเค็มนำนิดๆ หวาน กลมกล่อม พอกินกับน้ำจิ้มสะระแหน่ เปรี้ยว เผ็ด หวานหน่อยๆ กลมกล่อมครับ อร่อยมากๆเลย ลองทำดูนะ เครื่องเทศทุกอย่างมีขายในเพจนะครับ ครูลิฟรวบรวมเนื้อหาที่เกี่ยวกับข้าวบิรยานี่ และข้าวหมกไว้ในคอร์ส ข้าวหมกและข้าวบิรยานี่ คุณจะได้เรียนทำข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ทอด ข้าวหมกไก่ย่าง ข้าวหมกปลาทอด
สอนทำไก่ทอดหาดใหญ่ สอนทำไก่ต้มฟัก
ข้าวหมกเนื้อ ข้าวหมกแพะ ข้าวบิรยานี่เนื้อ ข้าวบิรยานี่กะบาบเนื้อ ข้าวบิรยานี่ ข้าวบิรยานี่ไก่ ข้าวบิรยานี่แพะ ข้าวเนื้อแดง ข้าวมันไก่ ของแถมนะครับ สอนทำซุปเนื้อ สอนทำสลัดแขก สเต๊ะเนื้อ สอนทำสเต๊ะไก่
สอนทำผงเครื่องเทศข้าวหมก หรือมาซาล่าสำหรับข้าวหมก สอนทำบิรยานี่มาซาล่า สอนทำทิกก้ามาซาล่าสำหรับของทอด สอนทำทันดูรีมาซาล่าสำหรับของปิ้งย่าง
ราคาเต็มของคอร์สนี้คือ 1,500 บาท ลดราคาให้พิเศษ ราคาคอร์สนี้อยู่ที่
499 บาท
สำหรับตัวต่อตัวเรียนที่เชียงใหม่ครูลิฟจะสอนทำข้าวบิรยานี่ไก่ ข้าวบิรยานี่ไก่ทอด ข้าวบิรยานี่ไก่ทันดูรี หรือคุณจะเลือกเรียนเป็นข้าวบิรยานี่เนื้อ ข้าวบิรยานี่แพะ ได้หมดเลยนะครับ เลือกได้ 3 เมนูเนาะ และสอนทำซุปไก่แบบของคนมุสลิม ซุปไก่ที่มีกลิ่นเครื่องเทศ หอมกลมกล่อม สนใจทักข้อความเข้ามาในเพจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ